พระธรรมเทศนาแผ่นที่หกสิบเก้าลำดับที่ยี่สิบสาม โดย หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีชื่อเรื่องว่า มองเขามองเรา
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้หลวงพ่อได้นัด คณะกรรมการจะตั้งเป็นมูลนิธินะ วัดของเรา มูลนิธิมีอยู่ สองคราวนี้เป็นสามฮะ ทำไม มูลนิธิแรกก็คือมูลนิธิหออภิบาลสงฆ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ดูแลสงฆ์อาพาธ ไม่ใช่ทั่วประเทศนะทั่วโลก ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ชั้นสิบ ตึกสมเด็จย่า ในชั้นสิบเดี๋ยวนี้เนี่ยหลวงพ่อท่านรัตนะเนี่ยก็ไปนอน พักอยู่ที่นั่นแหละผู้เฒ่าอายุเจ็ดเก้าแปดสิบ ว่าตึกสงฆ์อาพาธ อันนี้ก็หลวงพ่อเป็นประธาน เป็นประธานมูลนิธิ หลวงพ่อของสุเจ้าไม่ใช่ธรรมดาในขนาด อยู่ในจังหวัดขอนแก่นหลวงพ่อยังไปเป็นมูลประธานมูลนิธิดูแลพระสงฆ์อาพาธอีกต่างหาก แล้วก็มาที่อุดรอีก หาใครไม่ได้อีก หลวงพ่อก็เลยเอาเอาชื่อหลวงพ่ออินเนี่ยนะ มูลนิธิพระอาจารย์อินถวาย สันตุสโก ดูแลสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาล จังหวัด อุดรธานีโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี อันนี้ก็เป็นประธานมูลนิธิ ดูแลพระสงฆ์ ทั่วทั้งอีสานเหนือตั้งแต่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมแถบนี้ หนองบัวลำพูเลย แต่พระเข้ามา ป่วยแล้วก็ ไม่มีสตังค์กลับบ้านไม่มีเงิน หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ใช้เนี่ย ถ้ามีความจำเป็นให้คณะกรรมการ ดูแลพระสงฆ์อาพาธค่าเอาหงอาหารปานะค่ายา ขาดเหลือขาดตก ดูแลพระสงฆ์ อันนี้ก็โรงพยาบาล ศูนย์อุดร แล้วก็วันนี้คิดว่าจะไปชุมกัน ทางท่านองคมนตรี ท่านด็อกเตอร์ ท่าน จะตั้งเป็นมูลนิธิที่วัดของเราตั้งชื่อว่า มูลนิธิวิริยะณศีลวัน วันนี้จะได้ประชุมกันประมาณ แปดเก้าสิบโมงหลวงพ่อก็นัดกรรมการ มาร่วมหารือกัน แล้วก็ท่านก็ตั้ง มูลนิธินี้ ท่านมีเจตนา ชัดเจน อยากจะให้ประกาศเผยแผ่ธรรมะ ของหลวงตามหาบัว ของหลวงปู่ขาว ของหลวงปู่ชา อันนี้คือหลักใหญ่และก็คือหลักใหญ่จริงก็คือทำทำคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เป็นเบื้อง เป็นต้นตระกูล แต่ก็หลวงตาที่เผยแผ่ธรรมะ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าหลวงปู่ขาว แล้วก็หลวงปู่ชา แต่ว่าหลวง พ่ออินเนี่ยเป็น หลวงพ่อของพวกเราเป็นของแถม เพราะเจ้าเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของที่จะดูแลมูลนิธิ จะเอาเข้ามากน้อยแค่ไหน ก็หลวงพ่อก็จะเป็นผู้เอาดูดูความเหมาะสม อันนี้ก็คือจะตั้งมูลนิธิ ดูแล ประกาศเผยแผ่ธรรมะ ท่านบอกว่าท่านจะไม่เน้นหนักไม่เน้นหนัก เรื่องทาง เครื่องมือแพทย์หรือว่า เรื่องอย่างอื่น เรื่องปัจจัยสี่อย่างอื่น ท่านจะเน้น เรื่องธรรมะ ทำคำสอนสอนคนให้เป็นคนดี สอนคุณธรรมศีล ธรรมจริยธรรมให้คนเป็นคนดี จะจัดเป็นการประชุม หรือการสัมมนา หรือหลายถ่ายทอดสด หรือวิทยุหรือโทรทัศน์ อะไรก็ได้แต่เป็นการเผยแผ่ธรรมะ อันนี้ก็คือมูลนิธิจุดประสงค์ของท่านสรุปแล้วก็คือท่านมีเจตนา อยากจะเอาธรรมะ คือความถูกต้อง หลักเหตุผล ที่ถูกต้องเข้าสู่จิตใจของ ประชาชน ให้เป็นผู้มีเหตุมีผล อย่าไปเชื่อแบบงมงายอย่าไปเชื่อแบบที่ว่าไม่มีเหตุมีผล นี่ก็คือเนี่ยจุดประสงค์ของท่าน แต่ในพวกเราก็จะได้เอามารวมกันเอามาพิจารณากันว่าจะใช้ยังไงแต่ปีนี้หลวงพ่อก็ มองมองดูแล้วนะ เอ็ม พี สาม ของหลวงตา ที่พวกเราแจกไปสิบแผ่น ที่เรากันกันกรอง ที่พวกท่านได้คัดออกมานะสิบแผ่น หลวงพ่อว่าน่าจะ เอามาเป็นตลับตลับ สักห้าตลับ ห้าตลับ กี่พัน กี่พันกี่พันตลับ แจกในงานกฐินแต่ออกชื่อว่า สนับสนุน บริจาค เพื่อเผยแผ่ธรรมะ ในนามของมูลนิธิ แต่ยังไม่ได้ตั้งนะแต่ประชุมวันนี้นะแต่เราก็พูดล่วงล่วงหน้าไปก่อนเราจะว่าทุนนิธิก่อนก็ได้นะ ทุนนิธิวิริยะณศิลวันนะ สนับสนุน ในการเผยแผ่ธรรมะนะ จากนั้นหลวงพ่อก็บอกว่า ส่วนหนึ่งควรจะออกในนามที่ว่า มูลนิธิ พระอาจารย์อินทร์ถวาย สันตุสโกดูแลสงฆ์อาพาธโรงพยาบาล ศูนย์อุดรธานีอันนี้ก็ควรจะมี เอ็ม พี สาม อีกเหมือนกันนะออกในนามของมูลนิธิ ถ้าว่ามูลนิธิเนี่ยไม่มีผลงานนะจุดนี้นะ มูลนิธิไม่มีผลงานตั้งขึ้นมาโดเด ผลงานมีน้อย เอออันนี้ก็มูลนิธิ เขาจะยุบมูลนิธิได้ง่ายๆเหมือนกันนะ เพราะนั้นเราต้อง เราบริจาคเข้าไปคือเอ้า เผยแผ่ธรรมะมูลนิธิทั้งดูแลพระสงฆ์ด้วยทั้ง ดูแล ทางด้านจิตใจด้วยดูแลร่างกายด้วยดูแลสุขภาพใจด้วยดูแลสุขภาพจิตด้วย เนี่ย หลวงพ่อบอกว่าควรจะเป็นผลงานของมูลนิธิ อันนี้จะได้ประชุมหารือกัน อันนี้ก็คือประโยชน์ท่านนะ แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ประโยชน์ตนก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องถึงจะทำแต่ประโยชน์ท่าน สมบูรณ์ ปีปีที่ไหนที่ไหนที่ไหนออกไปทำหมดรับหมด แต่ประโยชน์ตน เเปล่าเปล่าประโยชน์ เหมือนแต่เหมือนกับ อะไร เหมือนกับ กระบอกลมพัดมันดังวูวูวูนะ แต่ข้างในมันโครงฮะมันกวงข้างในอันนั้นก็ไม่ดีนะมันดัง พอมันลมลมพัดปากของมันนะ แต่สมัยก่อนหลวงพ่อไป ท้องนา อยู่กลางท้องนาเลยมีเถียงนาหรือขนำนาเนี่ย เขาจะมีลูกน้ำเต้าลูกน้ำเต้ามันเป็น ลูกก็เหมือนกับลูกฟักเนี่ยนะ ลูกฟักลูกแฟงเนี่ย เป็นลูกแล้วเขาก็ตัด ปากเข้ามาเขาก็ไปใส่น้ำ มาทำ มาน้ำให้น้ำกิน แต่ถ้าหากว่า ถ้าน้ำไม่มีอยู่ใน ในลูกน้ำเต้านะนะ เเวลาลมพัดมามันจะดังวู วูวู เพราะมันมันอยู่ในอยู่เถียงนาใช่ไหม ต้องหาอะไรไปปิดปากมัน มันเสียงดัง ถ้าหากว่า มันน้ำเต็มเลยมันจะไม่เสียงไม่มีเสียงนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะนะ คำว่ามีเสียงโด่งดังนะ พวกเราจะให้ดูดูนะว่ามันดังเพราะลมหรือเปล่า มันไม่มีไม่มีน้ำหรือเปล่าถ้ามีน้ำนะมันจะไม่ดังฮะ อันนี้เราก็ต้องดูอีกเหมือนกัน ดูให้มีน้ำด้วย แล้วก็ให้ดังด้วย ประโยชน์ตนก็จะให้ขาดตกบกพร่องประโยชน์คนอื่นเราก็ช่วยทำช่วยคิด เนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นนะเลิศประเสริฐ มีแต่ประโยชน์ตนอย่างเดียว ก็ดีเลิศประเสริฐแต่ประโยชน์คนอื่น ขาดตกบกพร่อง ก็ โลกทั้งหลายเขาก็ตำหนิ แต่ว่าตัดช่องน้อยแต่คนเดียวก็ดี ไปแล้วก็จบจบไปเลย แต่ถ้าหากว่าได้ทั้งสองทางได้ทั้งสองอย่าง ก็ดีเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆคนนะอย่าไปมุ่งหวัง อย่าไปเน้นหนัก เรื่องทางโลกอย่างเดียว แล้วก็เน้นให้เน้นหนักเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม เข้าสู่จิตใจของพวกเราด้วย เพราะในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านก็ เน้นหนักถ้าเราศึกษาให้ถี่ถ้วนดูแล้วนะ ท่านให้เน้นหนักถึงเรื่องของใจ ใจคือนามธรรมนามธรรม ตรงนี้แหละให้ค้นคว้าศึกษา ให้ศึกษาเรื่องนามธรรมการเคลื่อนไหวของจิตใจ เพราะใจตัวนี้ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ เนี่ยต้องดู ควบคุม ดูแลหัวหน้า ถ้าหัวหน้า ไม่ดีหัวหน้าเป๋หัวหน้าเป็นนักเลงหัวหน้า เป็นอันธพาล หัวหน้าชั่วสรุปแล้ว หัวหน้าคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วนะ มันไม่ชั่วคำว่าชั่วคำนี้คือความหายนะ จะเข้ามาสู่หัวหน้าจากนั้นก็สู่ลูกน้องบริวาร เพราะอะไรเพราะหัวหน้า หัวหน้าไม่ดีเพราะนั้นในหลักธรรมคำสอนท่านจึง เอาศีลธรรม ให้หัวหน้าเป็นผู้ ยึด เอาคุณธรรม สมาธิธรรม ปัญญาสัมมาทิฏฐิ เข้าไป ให้หัวหน้าให้หัวหน้าคือใจ เป็นผู้ ยึด เป็นแนวปฏิบัติ ถ้าหัวหน้าเป็นศีลเป็นธรรมเท่านั้น ทุกอย่างเนี่ยดีหมดมันจะพอดี มันจะไม่กระโดกกระเดก มันจะพอดีพอดี มัชฌิมาเดินสายกลางเดินสายตรง ดูดูแล้วก็ ไปเข้าอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใด จะสวยงามถูกต้องเป็นธรรม เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะหาได้ที่ไหน เรานอกจากใจของเราเท่านั้นเองนอกจากศีลธรรมเข้ามาเป็นกระจกเงา เอาศีลธรรมเข้ามาเป็นกระจกเงาเข้ามา เป็นเครื่องวัดเข้ามาสู่จิตใจ ถ้าว่าเราเอา ของอย่างอื่นเข้ามาประดับ เอาความโลภเข้ามาประดับเอาความโกรธเข้ามาประดับ จิตประดับใจมันมีแต่ไปทางหายนะ จะหาเงินคำทรัพย์สมบัติเข้ามาสู่มากๆโลภไป เห็นใครก็โกรธโมโหโกธาไปอยากจะได้อำนาจ ในเมื่อเราทำอย่างนั้นเข้ามา ในเมื่อเข้ามาจิตใจของเราเป็นยังไงมันมีแต่ความเดือดร้อนนะ ถ้าเอาธรรมเข้ามาสู่จิตใจแล้วนะก็เอาเหตุเอาผลเอาความถูกต้อง เข้ามาสู่จิตใจแล้วมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ก่อนที่จะ เอาความถูกต้องเข้ามาสู่จิตใจอย่างนั้นทำได้อย่างไง ทำอย่างไงนี่แหละ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าให้ดูเจ้าของ ให้เบิ่งเจ้าของให้มองเจ้าของ มองยังไงมองเจ้าของดูใจนะท่าน ใจดูใจ ให้มีให้มีสติสัมปชัญญะในใจเดี๋ยวนี้เราคิดผิดเราคิดถูกเราทำถูกหรือเราทำผิด เราพูดถูกหรือเราพูดผิดนะ อันนี้ก็คือ ดูดูดูตัวเองแหละท่านนะ ถ้าดูตัวเองแล้วก็เอาหลักธรรมะ ทำคำสอนออกมา เปรียบเทียบ เขาว่าคิดถูกนั้นคิดยังไง คิดไม่คิดไม่โลภอยากจะได้ของเขา ไม่คิดไม่พยาบาทปรองร้ายเขา เห็นถูกตามทำนองคลองธรรม คำว่าเห็นถูกตามทำนองคลองธรรมในกว้างขวางเลยท่านศึกษาเลยท่านทำนองคลองธรรมนั่นคืออะไร ศีลห้าเนี่ยก็คือทำนองคลองธรรม ถ้าคิด จากนั้นกันการกระทำออกไปทางกายเป็นยังไง กับมีศีลห้าเนี่ยเป็นเครื่อง ดำเนินชีวิต แล้วก็ การพูด กับสัมมาวาจาพูดยังไงจึงจะถูกต้อง นี่แหละ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าถ้าจะว่าไปแล้วมันโยงใยถึงหากันนะ มันโยงหากันโยงใยหากันทั้งหมดนะ พูดเข้าไปมันก็โยงไปทั้งนั้นโยงมันโยงผลที่สุด เข้ามาสู่ใจอย่างเก่า ไม่หนีจากใจใจเป็นหัวหน้าอีกอย่างเก่า ถ้าหากว่าไม่มีใจเป็นผู้นึกผู้คิดแล้วก็ มันก็ไม่รู้จะไปทางไหนอีกเหมือนกันนะทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพราะนั้นให้สรุปแล้วก็คือให้มีธรรมะ อยู่ในจิตในใจให้ดูเจ้าของเบิ่งเจ้าของอย่าหลงเจ้าของ อันนี้แหละเลิศประเสริฐที่สุดอยู่ณสถานที่ใด อย่าหลงตัวเอง ให้เอาธรรมะเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจไว้ ถ้ามีคนมีธรรมะอยู่ในจิตในใจและไปอยู่ณสถานที่ใด ลมเย็นเป็นสุขทั้งหมดพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ตอนนี้ไปวันนี้ให้แนวความคิด แนวหนึ่ง ว่าวันนี้จะมีการประชุมเกี่ยวกับ มูลนิธิ มูลนิธิขึ้นมาอย่างไรหลวงพ่อก็ได้อธิบายให้ฟังนะ มีผลมีประโยชน์อย่างไร มีความเอื้อเฟื้อเอื้อเอื้ออารี มีความ ให้เป็นยังไงให้ใคร ก็สรุปแล้วก็คือให้ผลประโยชน์ ต่อพวกเราทุกๆคนทุกๆคนทุกๆท่าน คือให้ธรรมะ ทำมูลนิธิข่าวนี้จะให้ธรรมะ เข้าสู่จิตใจ ถ้าให้อย่างอื่นให้วัตถุอย่างอื่น มันกินแล้วแล้วไปมันหมด ถ้าให้ธรรมะเนี่ยเข้าสู่จิตใจเนี่ย ให้หลักเหตุผลเข้าสู่จิตใจ ให้ สัมมาทิฏฐิเข้าสู่จิตใจ กินไม่หมดนะ กินไม่หมดนะ คิดไปเท่าไหร่ทำไปเท่าไหร่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความผาสุกนะ